ครับ อ่า อันนี้จะมาสาธิตการเติมลมยางของ SEALUP PYTRON นะครับผม อันนี้จะเป็นล้อออฟโรดกับล้อทางเรียบนะครับผม ขนาด สิบ นิ้ว อ่า แล้วก็ล้อออฟโรดจะขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับผม ทั้งสองล้อนี้จะเติมอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปอนด์เลยครับผม อ่า แล้วก็อุปกรณ์ในการเติมลมก็คือจะมี ที่เติมลมครับผมแบบ ปั๊มจักรยานแบบมือปั๊มครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวปั๊มลมครับผม สามารถใช้เติมได้ แล้วก็จะมีก็คือที่เติมลมไฟฟ้านะครับผม สามารถใช้เติมได้เลยครับผม อ่า อันนี้ผมจะสาธิตก็คือเติมลมยางก็คือเราจะเห็นจะมีจุกอยู่ครับ อ่า สังเกตจุกครับ แล้วก็หมุนฝาออกมาครับ แล้วก็เติมได้เลย ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า แล้วแต่น้ำหนักผู้ขับขี่นะครับผม อ่า อ่ะ เติมเลยครับ อันนี้ผมจะเติมไว้ที่ สี่สิบห้า ปอนด์นะครับผม เป็นประมาณมาตรฐานครับ ครับผม อ่า แล้วก็อย่าปล่อยให้ต่ำกว่า ยี่สิบ ปอนด์นะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยต่ำกว่า ยี่สิบ ปอนด์แล้วเนี่ย มันจะเกิดการบดยางครับ ทำให้ขอบยางของตัวยางเองเนี่ยจะเสื่อม เสื่อมนะครับผม อ่า จะใช้งานไม่ได้ทั้งสองล้อเลยครับผม อ่า ประมาณนี้แล้วก็ อ่า การดูแลรักษาเนี่ยก็คือเช็คหมั่นเช็คลมครับผม สองอาทิตย์ครั้งหนึ่งก็ดีครับ ถ้าเกิดใช้ทุกวันครับผม ไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับผม ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ